อะฮะ ฮะ ลูกหมี เอ๊ะลูกหมี ลูกหมีครับ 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 อืม ฮะ ลูกหมี ลูก โอ้โอ้ ลูกหมีกระปุกลุก กระปุกลุก โวยวายใหญ่แล้วลูก อยากออกมาเหรอ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โวยวายโวยวายลูก ลูกหมี ลูกหมีครับ ลูกหมีครับ ลูกหนูหลับแล้วเหรอ ลูกหนู ลูกหนู ลูกหนูครับ อะไรอะไรอู้อู้ ลูกหมีครับ ไอเจน ซิวเจิน ซิวเจินครับซิวเจิน